สวัสดีครับหมอนัทโภชนาการนะครับวันนี้สำหรับทุกคนนะครับที่ ได้มีการไปตรวจภูมิต้านทานป้องกันเชื้อโควิดมาแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งคุณติดโควิดมาแล้วนะครับ วันนี้อยากจะทราบว่าคุณจะสามารถฉีดเข็มต่อไปได้อย่างไรนะครับแล้วภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นมีความหมายอย่างไรติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับในประเทศไทยเนี่ยจะมีการตรวจภูมิต้านทานอยู่ด้วยกันสองตัวหลักๆนะครับภูมิตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นภูมิต้านทานที่อยู่ในน้ำเลือดที่เรียกว่าอิมมูโนโกลบูลิน จี นะครับซึ่งอย่างที่เล่าไปในคลิปก่อนๆแล้วว่ามันจะอยู่ในน้ำเลือดของทุกๆคนภูมิต้านทานตัวนี้เป็นภูมิต้านทานโดยภาพรวมที่เกิดขึ้นต่อเรียกว่าหนามของตัวเชื้อไวรัสโควิดนะครับ ก็คือว่าเรียกว่าเป็น แอนตี้ อาร์ บี ดี นะครับต่อหนามของโควิดถ้ามีโควิดเข้ามา แล้วสามารถหลุดรอดอยู่ในระบบทางเดินเลือดเนี้ยครับภูมิต้านทานตัวนี้ก็สามารถที่จะทำปฏิกิริยาปกป้องร่างกายได้ทำให้จากป่วยมากเป็นป่วยน้อยนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นภูมิธรรมชาติที่ติดจากโควิดก็สามารถจะมีภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นในปริมาณที่สูงมากน้อยแตกต่างกันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราสนใจก็คือภูมิต้านทานที่มันจะเป็นภูมิต้านทานที่สามารถจะยับยั้งเชื้อได้โดยตรงเพราะตัวนั้นน่ะจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ย เราจะมีโอกาสในการติดเชื้อหรือป่วยหนักหรือไม่อย่างไรซึ่งกรณีหลังเขาเรียกว่า neutralizing antibody นะครับวันนี้มีคนจำนวนหนึ่งที่บางโรงพยาบาลเนี่ยไปตรวจภูมิมาแล้วนะครับภูมิอันนี้เนี่ยจะเป็นการตรวจสองค่าเป็นค่าที่โรงพยาบาลจะทำการตรวจให้อยู่ด้วยกันสองค่าคือหนึ่งนะครับเป็นค่าที่เรียกว่า ไอ จี จี อย่างที่เล่าไปแล้วนะครับและสองเนี่ยเป็นค่าที่เรียกว่า neutralizing antibody นะครับสำหรับค่าการตรวจ ไอ จี จี เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าค่าการตรวจ ไอ จี จี เนี่ย แบ่งออกมาเป็น unit แตกต่างกันนะครับในประเทศไทยมีการตรวจจากหลายบริษัทไม่ว่าจะบริษัท Roche หรือบริษัท Abbott นะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยจะเป็นการตรวจของบริษัท Abbott นะครับซึ่งเป็น unit ออกมาเป็นค่า เอ ยู นะครับแต่องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่าค่าแต่ละอันแตกต่างกันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เขาก็เลยพยายามจะหาค่ากลางนะครับเพราะฉะนั้นในบางรายงานเนี่ยก็จะส่งค่ากลางออกมาเป็นหน่วย บี เอ ยู ต่อมิลลิลิตรหรือต่อ เอ็ม แอล นะครับในกรณีนี้เราจะพูดถึงหน่วย เอ ยู ก่อนนะครับกรณีนี้ครับอย่างคนไข้รายนี้ได้รับการตรวจภูมิต้านทานหลังจากการติดเชื้อโควิดนะครับค่าที่ได้ออกมาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบสาม เอ ยู นะครับแล้วก็มีภูมิต้านทานที่เรียกว่า neutralizing COVID ก็คือสามารถยับยั้งเชื้อสายพันธุ์อู่ฮั่นได้ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้ามีเชื้ออู่ฮั่นมานะครับแล้วมาเจอกับเลือดของอาสาสมัครท่านนี้นะครับเขาสามารถยับยั้งมันได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในกรณีนี้ต้องบอกว่าสูงมากนะครับกรณีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจในการวัดแบบนี้อาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ค่าที่เราเรียกว่าค่อนข้างมีความปลอดภัยคือค่าที่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคนนี้เกินค่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับแต่ทีนี้เราจะแปลผลอย่างไรเรามาดูตรงนี้นะครับข้อมูลจากของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลที่มีการตรวจนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยแอสตราเซเนกาสองเข็มเนี่ยประเทศไทยแนะนำว่าแนะนำให้ฉีดวัคซีนเข็มที่สามคือเข็มกระตุ้นได้ในเดือนที่สี่หลังจากฉีดแอสตราไปแล้วนะครับใช้หลักเกณฑ์ตัวนี้ก่อนนะครับของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและก็ที่อื่นสรุปว่า แอสตราเซเนกาสองเข็มเนี่ยภูมิต้านทานเนี่ยจะขึ้นประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด แต่หน่วยเป็น บี เอ ยู ถ้าคำนวณกลับมาเป็น เอ ยู ของบริษัทแอบบอตก็จะได้กลมๆประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน นะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับถ้าใครได้ค่า เอ ยู ราวๆ สองพัน ถ้าอนุมานจากงานวิจัยนี้แล้วก็จากกระทรวงแล้วเนี่ยพบว่าถ้าค่าราวๆ สองพัน เนี่ยการจะฉีดอีกเข็มหนึ่งน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สี่ เดือนนะครับทีนี้หลังจากเกิน สองพัน เป็นยังไงครับก็คือค่าที่อยู่ราวๆประมาณตั้งแต่ สามพัน จนถึง เจ็ดพัน นะครับค่าในกรณีถึง สามพัน ถึง เจ็ดพัน เนี่ยนะครับก็อย่างเช่นในกรณีที่เป็นของตัว ซีโนแวคไปแอสตรานะครับ หรือว่าแม้กระทั่งแอสตราไปไฟเซอร์ก็เป็น สองพัน กว่านะครับค่าตรงนี้เนี่ยด้วยความที่เราเห็นแล้วว่า สองพัน เนี่ยฉีดประมาณ สี่ เดือนเพราะฉะนั้นค่าตรงนี้เนี่ยโดยเฉลี่ยก็จะประมาณที่ หก เดือนนะครับประมาณที่ หก เดือนดังนั้นวันนี้ลองดูค่าของตัวเองนะครับว่าวันนี้หลายๆคนเนี่ยค่าที่ตรวจแล้วหลังจากติดโควิดนะครับบางคนติดมาแล้ว สอง เดือน สาม เดือนค่ายังได้หลัก สองหมื่น นะครับเพราะฉะนั้นต้องตอบนี้ครับจากข้อมูลตรงนี้ไม่ได้มีข้อสรุปชัดเจนนะครับแต่เป็นความเห็นของผมส่วนตัวว่าถ้ากรณีของค่าที่อยู่ราวๆประมาณเกิน สองพัน จนถึง เจ็ดพัน เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยน่าจะสามารถฉีดวัคซีนอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เจาะเลือดแล้วได้ค่านี้ประมาณ หก เดือนนะครับหก เดือนถามว่าแล้วค่าที่เกินจากนั้นล่ะครับค่าที่เกินจากนั้นเนี่ยแต่เดิมคนที่ติดโควิดเราแนะนำว่าฉีดหลังจากติดโควิดแล้วเนี่ยประมาณสักสามเดือนนะครับอันนั้นคือในกรณีที่ใครเคยฉีดวัคซีนมาแล้ว แล้วติดโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคสองเข็มเราพบเลยว่าหลังจากติดโควิดหลังจากได้ซีโนแวคสองเข็มแล้วติดโควิดเนี่ยนะครับหลังจากภูมิต้านทานที่หลังจากหายโควิดแล้วเนี่ยภูมิต้านทานจะเกิดขึ้นเป็นหลักหมื่นๆเลยนะครับ สองหมื่น สามหมื่น ดังนั้นเนี่ยจากข้อมูลนี้ นะครับเชื่อว่าคุณจะสามารถชะลอการฉีดวัคซีนเข็มถัดไปได้มากกว่า สาม เดือนแน่นอนนะครับถามว่าทำไมเราต้องพิจารณาแบบนั้นเพราะว่าการที่ภูมิต้านทานสูงเนี่ยนะครับจากรายงานการวิจัยที่ผ่านมาพบว่าภูมิใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะอาจจะยังเกิดขึ้นได้ไม่ดีสิ่งที่สำคัญวันนี้ก็คือว่าถ้าภูมิคุณยังสูงอยู่เนี่ยการที่คุณชะลอการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นไปแล้วนะครับจะทำให้เข็มถัดๆไปเนี่ยคุณไม่ต้องฉีดซ้ำบ่อยๆแล้วก็ลดโอกาสในการเกิดผลข้างเคียงนะครับอย่างไรก็ตาม neutralizing antibody ที่เราตรวจณวันนี้ในโรงพยาบาลส่วนใหญ่ในประเทศไทยเป็นการยับยั้งเชื้อของสายพันธุ์อู่ฮั่นนะครับเรายังไม่ได้มีชุดอุปกรณ์ในการตรวจสายพันธุ์กลายพันธุ์อย่างเดลต้า แต่อย่างไรก็ตามเราก็เชื่อว่าคนที่เคยติดเดลต้ามาแล้วในช่วงยุคกรกฎาคมสิงหากันยาที่ผ่านมาในประเทศไทยเนี่ยนะครับน่าจะยังมีภูมิต้านทานสำหรับตัวเดลต้าได้อย่างดีแน่นอนเพราะนี่คือธรรมชาติของตัวเชื้อไวรัสหลังจากติดเชื้อนั้นๆแล้วโดยมากภูมิต้านทานก็จะเกิดขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับดังนั้นสำหรับคนที่ตรวจภูมิและภูมิอยู่ในระดับที่สูงแล้วก็ neutralizing หรือการยับยั้งเชื้ออยู่ในระดับที่เกิน สามสิบ โดยเฉพาะใกล้ หนึ่งร้อย ไปแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่คุณจะต้องรีบฉีดวัคซีนภายในระยะเวลา สั้นๆนี้อาจจะน้อยนะครับก็เรียกว่าอาจจะสามารถชะลอการฉีดวัคซีนได้นะครับใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถถามหมอนัดโภชนาการนะครับส่งผลเลือดหรือติดต่อมาทาง Facebook นะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใน YouTube แค่นี้นะครับก็เป็นกำลังใจติดในการติดตามในการทำคลิปหมอนัดโภชนาการนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ